สวัสดีครับผมจากช่องทูนเดียวเวหานะครับ วันนี้ จะมาขออนุญาตรีวิวนาฬิกา Casio ของ คุณผู้หญิงนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับ เรือนนี้ที่ผมจะนำมาเสนอ อ ดีไซน์ต้องบอกเลยราคาหลักหมื่น ดีไซน์หลักหมื่นราคา แค่หลักพันเท่านั้นเอง เป็นราคาที่ทุกท่านสามารถจับต้องได้นะครับสำหรับแบรนด์ Casio อ่าผมขออนุญาตมารีวิวเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับรุ่นนี้สวยมากเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่นอ่า แอล ดับเบิลยู สองศูนย์สี่นะครับขีดสี่ เอ ดี เอฟ แอล ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ขีดสี่ เอ ดี เอฟ นะครับจำไว้นะครับรหัสนี้เนาะเผื่อได้ไปใน เผื่อว่าได้ไปในบูธ Casio แล้วถามหารุ่นนี้ พนักงานเขาจะได้หยิบมาให้ถูกเนาะ ฟังก์ชันก็จะมีอ่า basic ทั่วไปก็จะเป็นกันน้ำได้สามสิบเมตรล้างมือล้างหน้าเปียกฝนละอองฝนได้ปกตินะครับผมแต่ไม่สามารถลงน้ำได้นะครับ ตั้งปลุกได้ จับเวลาเป็นโครโนกราฟได้นะครับผม ดีไซน์ตัวเรือนนะครับจะเป็น ตัวเรือนต้องบอกว่าเป็นกรอบ คล้ายๆกรอบคาร์บอนนะครับ ตัวสายจะเป็นสายซิลิโคน ลายจะเป็นลายพาสเทลนะครับผมลายพาสเทลสีครีมพาสเทล มีดีไซน์สวยมากเลยหาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ เราประกันตัวเครื่องผ่านแบตเตอรี่ให้หนึ่งปีนะครับจาก ซี เอ็ม จี โดยตรงนะครับใครอยากเป็นเจ้าของรีบจับจองได้เลยนะครับ ราคาตั้งต้นอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยฟังดีๆนะครับราคาตั้งต้นนะครับ ราคาเรือนนี้นะครับ ตั้งต้นอยู่ที่ราคา หน้าร้านนะครับของช็อป G-Shock Casio หรือในเซ็นทรัลเดอะมอลล์จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นครับ แถมยังมีส่วนลดโปรโมชั่นให้อีกนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละ เดือนที่ทาง Casio G-Shock ซี เอ็ม จี จะจัดมาให้นะครับผม จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ หาสินค้าให้กับตัวเองปีใหม่นี้แนะนำเลยครับคุณผู้หญิงเรือนนี้สวยที่สุดละครับ ก่อนจะจบนะครับขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่องทศพลเหี่ยวเวหานะครับกดติดตามกด subscribe เป็นแรงใจในการรีวิวสินค้ารุ่นใหม่ๆให้ด้วยนะครับผม ผมจะได้นำ รุ่นใหม่ๆมารีวิวให้ คุณผู้ชมได้ดูเนาะ ยังไงขออนุญาตขอตัว จบก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ